สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับซ่องสาวน้ำบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กลางป่าเลย กลางป่าแจนาแหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งมากก็อยู่บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเห็ดปวกออก เพิ่นได้อยากลกก็ลกเด้อ ว่าสิไปหาเห็ดปวกมาให้แกง แต่ล่าสุดพี่น้องเอ้ย มันบ่เป็นคือเฮาคิดไว้เลย เห็ดปวกก็จักมันออกก็ได้บู เมื่อวานนี่ไปโชคดีนะได้ไปเห็นมัน บัดมาหามื้อนี้มาหาผู้เดียว น้องเนยน้องลีก็บ่ให้มาอีกพี่น้องเอ้ย หากบ่ได้ไปไกลดอก ไปไกลก็ย้านเนาะ ไปไกลๆก็ย้าน มื้อนี้ก็ได้อิหยังแหละ หน่อไม้เฮาก็สับเอาเลยดอก เพราะว่ามาผู้เดียวเฮ้ย กะต่าก็ซิวริ้วเฮาคือเก่าพี่น้อง ได้อิหยังแหน่นี่ อาหารป่าเฮานี่ ได้หน่อไม้เพ็กพี่น้อง อันนี้หน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดพี่น้องจ้ะ แล้วก็สิเป็นเห็ดบดนะจ๊ะพี่น้อง เห็ดบดสองสามดอก <laughs> ตายเลยสิถืกเขาด่าหัวอยู่บ่จัก <laughs> บ่ดอกพี่น้อง บ่มีไปหาอยู่ คิดในใจหั้นนะ บ่ได้เห็ดปวก ตั้งใจมาหาเห็ดปวก เพราะว่าถ้าเห็ดปวกอันที่มันออกหลายๆนะ เฮาบ่พลาดอยู่แล้วหั้นนะ ในการอันสิเห็น แต่ว่ามื้อนี้มันบ่เห็น ก็เลยสิเลาะเมือแหละ ฟ้าวไปลกกล้า ย่านบ่ได้กล้าดำนาพี่น้อง มาเห็นหมากแดงๆ สิเก็บไปฝากน้องเนยน้องหลีด มันกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเด้อ สิไปเบิ่งใกล้ๆ มาป่าพี่น้อง มานี่ เลาะแถวแจนานี่แหละ เลาะไปเลาะมา เลาะมาเลาะไปอยู่ โบ้ย บ่ได้จักดอก เมือแล้ววะ หมุนป่าอีกสักก่อน พาพี่น้องหมุนป่า ย่าเพิ่นเอาในนี่บ่ เมื่อวานนี่มากัน พ้อแต่เห็ดผีเบื่อ เห็ดปวกบ่ได้จักดอกพี่น้องจ้า นี่ เฮาก็สิมาเอาหมากอันนี้แหละ นี่ เอาไปฝากเขา เพราะเขาบ่หายหัว <laughs> ซื้อหมากตีนตังเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ เป็นผลไม้ป่าเนาะ แซ่บพี่น้อง ออกรสหวานๆ ฝาดๆ จักหน่อยเนาะ แม่ย่าเพิ่นเก็บไปให้กินมื้อวานน่ะ โอ้ย จะเอาในไสวะ เฮาสิไปเก็บเอาก่อนมื้ออื่น ก็เลยมาเก็บเอาผู้เดียวบัดนี้ น้องเนยน้องหลีก็บ่มานำ ไปลกกล้า ถ่าว่ะ แม่นำไปคราวเดียว <laughs> จักโมงแล้วบุนี่ ค่ำแล้วจัก พี่น้อง สวยงามมาก แดงๆ จ้ะ แดงสดเลย นี่พัวหนึ่ง มันชื่อหมากตีนตังเด้อจ้ะพี่น้อง เลยอยากชิมบ่ เก็บใส่กระตาหน่อย หาผู้ทางนอกพี่น้อง แดงๆ มันอยู่สูงโพด ป้าด ตัวสูงๆ หั้นนะ ผู้ แดงหุ่งอยู่ ไปเอาทางพุ่นดอก เครือส้มลมก็มี บ่พ้อเห็ดปวกจักเทื่อ บ่พ้อก็บ่เอาแล้วล่ะพี่น้อง แดงงามงาม ปลา สวยหรูดูแพงมาก ถูกกับแพง บ่ทันสุกพี่น้อง หมากดิบมันผาด งามงามพี่น้อง สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง สิมากินให้พี่น้องเบิ่ง รสชาติมันสิออกหวานๆ ฝาดๆ ถ้ากินแบบบ่มีน้ำก็สามารถแข่นได้เนาะ อีกพวงหนึ่งเนาะ โอ้ งามมาก ไปฝากแล้วก็สิกลับไปละ เพราะว่าเห็ดปวกเฮาก็บ่ได้ ป๊าดโถ หลายอีหลี ทั้งเทิงหัวพี่น้อง แม่นบ่แม่นแต่เอาในหันบ่หมากอันนี้ ในข้างเถียงน้องดีน หมากตีนตั้งนี่
โอ้ย มันคือตั้งหลาย
ได้มาให้น้องเนยกินพี่น้องเอ้ย บ่ดาวกัน ลังถอกก้า สบายดีป้าลุงดู อ้าว <laughs> เสื้อใส่เสื้อแม่ ป้าลุงก็เห็นนมหมดแล้วนั่นนี่ <laughs> เสื้อตัวเองก็มีอยู่หำบ่ใส่ แต่จะมัดแล้วดาว ทางใด อ๋อ
สบายดีพี่น้อง
ผ้าก็ฮ้องหึมๆ อยู่เนาะ
มัดก้า
ไปเข้าห้องน้ำบ่ ไปพี่น้อง เอาไปสิลุยโลกะ ฮะ อร่อยไหมน้ำว่าใช่ แซ่บบ่ กินให้ป้าลุงเบิ่งดู
เล่นหนูมันชอบเขาหนูมันขุ่นเลย
เอายังแม่ หมากอันนี้ เอาช่วยมาแล้วมันเป็นหยัง โอ้ย บ่ได้อึดสุกดอน นี่เนาะ เก็บมาฝากน้องเนย น้องเนยก็กิน เป็นอะไรแซ่บอยู่วะ <laughs> เปื้อนเลยอะปากอ่ะ ลุงโลกาต่อพี่น้อง
เข้าเหมือนแล้วค่ะหนึ่ง
แซ่บอยู่บ่
ไปลูกแซ่บ
มันหวานผัดๆเนาะ
มีสี
เย้ นี่พวกหนึ่งสองพวก เย้ ให้แม่เฒ่าไหม
นางนางนางเลิศ
มาทอนคนเอ้ย เออ คันแน่มีบดมีลมอยู่ ให้แม่เฒ่าเอ้ย
เอาแล้ว มันมีแต่อยากคนเดียว
<laughs>
มีส่วนฝนมันออกมาอีก
แม่เฒ่าเพิ่นสิชั่วขี้โพนแล้วอะ
แม่ถ่ายอยู่หั่นแหละ
เมื่อคืนมันสิกินอยู่บ่ โอ้ กินเฉยแหม พักก่อน พักก่อน
กินเฉยแหม
มันหวานน่ะ
มันหวานมันฝาด
กิน
มันหวานผาดๆเนาะ คันบ่มีผาดนี่เฮาว่ายันเบิดแล้ว คันมีแต่หวานนี่ อันนี้ อันมันมียาดีอิหยังอยู่บ่หมากนี่
เจ้าเหรอ
มียาดียาให้กินเคยกิน
ยาดีอิหยังเลย บ่เลย
ยาดีแดง
ยาดีแดงๆ แล้ว ยาดีแดงๆ น้องเนยว่ะ
ตอนนะฮะ อัน แล้วก็หลงกินเลยนะ นะครับ
ฝนตกพี่น้องจ๋า ถ่ายต่อบ่ได้เนาะ หาก็ขึ้นมาแต่ตะกากก็จนมืดจนค่ำ ลุยฝนพี่น้องจนเปียกหมดหยอดเลย บ่ดาวก็ลุยไถนาให้ใหญ่ หาก็ขึ้นมาจนค่ำเลยพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เข้า 6 โมงเท่าใดเลย เบิ่งกันเด้อพี่น้อง เข้า 6 โมง 13 นาทีแล้ว หาก็ขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง ฝนตกมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็ตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาเป็นบาดเป็นบาดเป็นช่วงเป็นช่วงหั้นนะ ตกมาอาดมากะประมาณ 5 นาทีก็หยุดจ้ะ ฝนตกแต่เม็ดใหญ่ๆ น้องเนย น้องดีด โดย โดย น้องดีกะคดกระจอดอยู่ น้องเนยกะลุย ลุยน้ำ ลุยนั่น หากะอาบน้ำสระผมแล้ว ใส่เสื้อแขนยาว น่ะ <laughs> มื้อนี้สินอนไส
นั่นๆ
มื้อนี้สินอนนำแม่เฒ่า ว่าซั่น มานอนนำแม่เฒ่า โอ้ โดย นอนกับเออลีดบ่ โอ้ย บ่เข้ามาดอก มันสิเปียกก่อนทุกคน เบิ่งน้ำมื้อหนึ่งดู
น้ำมื้อหนึ่งมันสลายอยู่บ่
โอ้ย พี่น้องสังเกตใบไม้มันพลิกอะนะ เพราะว่าลมแฮง มือก็จะพู <laughs> จนด้านเบิดพี่น้องเอ้ย ลกกา กาเฮาก็ได้หลายเติบประมาณ โอ้ 200 บ่จักเนาะ อันกากาเบิ่งนะบ่ฮอด200ก็เหลือประมาณ90 80 180มัดนี่แหละ ว่าฮอดอยู่ได้เฮาเฮ็ดมัดน้อยมันก็เลยฮอดหันมัดใหญ่หากสิบ่ฮอด ลกเพิ่มอีกได้จนค่ำ อันนี้บ่ดาวเพิ่นไปถอยมาใหม่พี่น้อง เลือกเองเพราะว่าใส่หวดแล้วมันอันมักขาดหั้นนะ ใส่มวยเลยมาสกน้องเนยเลย
ว่าจบก็ดีทางแต่
นั่นน่ะ แน่ไปหาอันนั้นน่ะได้หน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
โคตรกระจอดหาก็มาแต่ไทยนา
ห้างกระถิ่นมาได้ให้นะ
เปียกเบิดชุมเฮากับพี่น้องเอ้ยสุดนี่บ่อยากเบิ่งเลยเถียงนากันจนเปียกเบิดเพราะว่าชุมเฮาขึ้นมาเลยเปียก <laughs> กำลังนึ่งข้าวจ้ะพี่น้องจักสิเป็นกินข้าวกับอิหยังกินไปโลดอิหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย มีแกงเขียดก็กินแกงเขียดมีอันป่นก็กินป่น
กินได้แน่
กินไปพี่น้องมื้ออื่นค่อยว่ากัน
ให้หนึ่ง
ยา
ใหม่
ฮะ
จักไปเนี่ย
ให้เขา
เบิดแล้วบ่มานะมาต้มกินมึงดูนี่ใส่เห็ดใส่หยัง
ห้ามบนไทยเฮ็ด
เฮ็ดหยังอ่ะ
เห็ดเข็มทองอ่ะดิ
นี่
เอามันเรือในหมูกระทะหั่นนะ
ห้ามอยากใส่ค่ะ
ถ้าบ่อยากใส่ สิกินอยู่สิกินข้าวหรือสิกินหยัง จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นของก็อันมันมาฮอดแล้วเด้อจักจังไรพี่น้องเอ้ยไปลุ้นนำกันมื้ออื่นพู้นแหละ <laughs> ฟังเบิ่งฝนก็ผู้ยังมืดมาอยู่เทิงฟ้าก็ได้
พอด้านหน้าแล้วก่อนละ
ฮะ
ด้านหน้าก่อน
ฝนมันวนเวียนอยู่ได้ฝน
แล้วก่อนละ
ฝนยังวนเวียนอยู่ยังมืดอยู่
มันบ่ไปได้บัด
ป้าพี่น้องมืดมากเลยพอ ผ้ากันเหลื่อมแน่ เฮาก็กินข้าวแล้วก็สิพาได้พากันเมื่อแล้วกลับเลยพี่น้องเบิ่งสภาพหนทางกับพี่น้องเอ้ยบ่ เบอะเปื้อนทางเขาเฮือนเฮาแห้งขี้ดินดากเหนียวๆพี่น้องติดตีนรถนะโอ้ยแต่ละมื้อมา คันช่วงยามฝนน่ะสิเป็นแนวนี้เนาะ ได้ข่าวมาก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนก็หากะหยุดตกไป
มาแซ่บคอยแล้วบ่แซ่บ
ตกมาอีกแล้วพี่น้อง น้ำลมน้ำฝนเลย มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ยเสียงสังกะสี บึ้มบึ้มเลยเสียงฝน น้องดิน้องเนยกับพักกินต้มมาม่าแล้วกินง่ายๆพี่น้อง เขาก็กินง่ายเขาก็บ่ได้ตีดอก
สองคน แซ่บกว่ากันเลย
แซ่บอยู่บ่น้องเนย โอน แซ่บอยู่
เค็มเลยหนึ่ง
<laughs> อยากเค็มหน่อยหนึ่งจักเล็ดน้ำพอง การกินต้มมาม่า มันมีแกงเขียดได้ ถ้าอยากกินแกงเขียด
น้ำ
เออสิกินแต่มาม่าหรือสิกินแกงเขียดน้ำก็ได้ แกงเขียดก็เลือกบักหลายนะ
เฮ้ย อยากเค็มหน่อยหนึ่ง
เออ นี่จะเค็มหน่อยหนึ่งอีกแล้ว ตีกันไปตีกันมาอยู่
ค่ะ ไปปรุง
ฮะก็ขึ้นมา อีแม่ก็หนาว โคตรก็จอดแข่งฝนกับลาว อยากได้ก้าแล้วเนาะแม่
โอ้ย ผ้าก็หึ่นหึ่น
ฝน
มา มา มา
เออ คันแม่นฝนเร่งลงมาก็อยากดำแถวนี้มันไปมันสุดโดดเนาะ
โอ้ย
อยากดำเบิดมื้อ คันดำเบิดมื้อเฮาก็ได้หลายหั้นเด้
เฮาอยากดำมัน ดำตัวนั้นมันแหละให้ใหญ่
แม่น นั่นแหละ มาเป็นช่วงเป็นช่วงฝนก็ได้
ให้แล้วมันยังมาอยู่
ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าป้าลุง ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้อง เฮาก็เลยฟ้าวปิด มื้อนี้ก็กินข้าวแล้วก็สิเมือแล้วพี่น้องจ๋า นอนหลับฝันดีทุกคนจ้า